ชายคนนี้สังเกตเห็นบางสิ่งในที่ทำงาน เขาพบว่าผู้คนที่มาถอนเงินจากธนาคาร ไม่เคยสนใจเศษสตังค์ที่ถูกหักออกไปเลย ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมเล็กน้อยที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่เขากลับมองเห็นโอกาสนี้ ถ้าเขาทำสำเร็จเขาจะกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงพนักงานธรรมดา แต่ธนาคารที่เขาทำงานอยู่มีลูกค้าทั่วโลกกว่า เก้าจุดห้า ล้านราย ธนาคารเรียกเก็บค่าธรรมเนียมรายวันตามประเภทบัญชีของลูกค้า ถ้าเขาสามารถหักเงินเพียงหนึ่งสตางค์จากแต่ละบัญชีและเก็บไว้เอง เขาจะกลายเป็นเศรษฐีในเวลาไม่นาน โดยไม่มีลูกค้าคนไหนสงสัย แต่ด้วยตำแหน่งงานเขาไม่มีอำนาจที่จะทำเช่นนั้นได้ อย่างไรก็ตาม เขาเป็นคนเก่งด้านคอมพิวเตอร์ เขาเขียนไวรัสคอมพิวเตอร์ขึ้นมา และส่งอีเมลพร้อมไวรัสไปยังหัวหน้า เมื่อหัวหน้าเห็นอีเมล เขาจึงเปิดอ่านโดยไม่ทันระวัง นั่นทำให้เขาสามารถแฮ็กเข้าคอมพิวเตอร์หัวหน้าได้สำเร็จ และเริ่มควบคุมมันจากระยะไกล ไวรัสคอมพิวเตอร์แพร่กระจายไปทั่วสำนักงาน ในไม่นานระบบทั้งหมดของธนาคารก็ถูกเขาควบคุม ระหว่างที่เขากำลังเข้าถึงระบบหลักของธนาคาร ก็มีพนักงานเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ